วันนี้เดี๋ยวเราจะรวมพลังครับจัดการไซเรนเฮดและสกีบิดี้พร้อมกัน ว้าวโหเอาแล้วฟางตุ๊กแกใส่พ่ออีกเอ้าตุ๊กแกกลายเป็นตัวใหญ่เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยมันวิ่งตามพ่อมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับเอ้าเฮ้ยแล้ววันนี้ทำไมมีพี่ต้ามาคนเดียวอะดู เฮ้ยเจ้าเปาโดนผีกินไปแล้วเหรอหรือว่าเจ้าเปากินนมบูดเมื่อวันนั้นยังไม่ฟื้นเลย กิ <laughs> นนมโรงเรียนบูดใช่ไหมในคลิปคราวที่แล้วครับที่กินนมโรงเรียนบูดครับ โอเคครับวันนี้ก็คงต้องใช้บริการจากพี่ต้าคนเดียวครับในการจัดการฝูงสกิบิดี้แล้วก็ไซเรนเฮดแล้วก็ซอมบี้ด้วยโอเคครับไปพี่ต้าพร้อมหรือยังครับเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้คืออะไรครับ ไม้เรียวเอาไว้ตีนักเรียนเดี๋ยวเราไปจัดการกันครับ ทางนู้นพี่ต้าทางนู้นครับโอ้ลืมไปครับคุณพ่อเขามีปืนด้วยนะครับ เอาละครับพี่ต้าตรงนั้นแหละครับ จัดการเลยพี่ต้าชุบชุบชุบเฮ้ย มันบินลบไปหมดเลยครับเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันบินลบไปอ่ะเฮ้ยพี่ต้าจัดการมันไม่ได้เลยอ่ะอาวุธเราเบาไปหรือเปล่า เอาเจ้าเปามาถึงครับยิงระเบิดใส่ไปครับไม่โดนอยู่ดี โอ้โห ยิงระเบิดใส่ไป
เมื่อวานกินนมบูดเข้มมาก
ถูกจัดการ โอ้โหเดี๋ยวเจ้าเปามาหาพ่อก่อน เฮ้ยทำไมเสียงเป็นแบบนี้ หลังจากกินนมบูดไปใช่ไหม <laughs> ไปครับพี่ตาไปลุยกันต่อครับ ทางไหนดี ใช้โอ้ยจะบอกว่าตีโดนอะไรก็ไม่รู้โธ่เอ้ย
ผมเจออาวุธ
รอ อ๋อตอนนี้เจ้าเปาเอาอาวุธมาให้กับพี่ต้าครับเพื่อไปจัดการเราไซเรนเฮดเฮ้ยนั่นไงไซเรนเฮดกระสือ เร็วเร็วเร็วลุยเลยโอ้โหพี่ต้าไปจัดการครับฟึบฟับฟึบฟับโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ จัดการไปแล้วอ่ะเดี๋ยว แล้วเมื่อกี้เจ้าเปาอ่ะเมื่อกี้เห็นวิ่งแวบๆไปทางนี้ อยู่ไหน อ้าว <laughs> แล้วเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ก่อน ขอดูสวัสดีครับเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ครับเสียงแตกหนุ่มหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ตรงนู้นครับไซเรนเฮดหัวอึพี่ต้า โอ้โหพี่ต้าลุยแล้วเป้าพี่ต้าถูกจัดการแล้วมั้งเนี่ยเอาเลยครับรวมพลังกันสองคนตุ้มเดี๋ยว ไซเรนเฮดอยู่ฝั่งนู้นแล้วยิงอะไรมาฝั่งนี้แล้วยิงไปฝั่งนู้นดิ โอเคยิงเลย โอ้โหควงปืนครับเรียบร้อย โอ้โหแล้วส่วนพี่ต้าครับ ยิงออกมาเป็นไฟครับโอ้โหปืนไฟพี่ต้าครับปุ้ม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 โอ้โห เรียบร้อยครับอันนั้นมันอะไรเนี่ยปืนลากไม้หรือยังไงเดี๋ยวขอไปดูอาวุธของพี่ต้าไหนพี่ต้าหยิบขึ้นมาดูหน่อยครับ นี่มันคือปืนลากไม้โหแต่มันโหดมากครับมันเป็นไฟอะแย่แล้วครับตรงนู้นครับ ฝูงซอมบี้เจ้าเปา
จะระเบิดนิวเคลียร์ติดแกหน่อย
โอเคโอเค เอาจัดไปครับนี่คือตุ๊กแกเสกครับ
นี่คือระเบิดนิวเคลียร์ตุ๊กแก
โอ้ ฟางออกไปแล้วกลายเป็นตุ๊กแกตัวใหญ่ครับหนึ่งสองฮึบเฮ้ย กลายเป็นตุ๊กแกตัวใหญ่ครับโอ้โห จัดการอ้าว ไม้หัก เอาเร็วเร็วเก็บตุ๊กแกขึ้นมาเก็บตุ๊กแกขึ้นมา อ้าวตายแล้ว ไหนไหน โอ้นี่มันคือตุ๊กแกเสกนี่เองครับเพื่อนๆ หุย สามารถแบบเสกเป็นตัวอะไรก็ได้อะ วันนี้เดี๋ยวเราจะรวมพลังครับจัดการไซเรนเฮดและสกีบิดี้พร้อมกัน ว้าวโหเจ้าเปาพ่นไฟครับพี่ต้าใช้ปืนไฟครับปะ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 โอ้ย โอ้ยแล้วเดี๋ยวมายิงกันเองทำไมเนี่ยโอ้โห เพื่อนๆก็งงกันพอดีว่าจะฆ่าตัวอะไรกันแน่เนี่ย โอเคครับเสร็จแล้วพี่ตาก็เอาปืนไปโยนทิ้ง แล้วเราจะเอาอาวุธที่ไหนล่ะอ้าวแล้วฟางตุ๊กแกใส่พ่ออีกเอ้าตุ๊กแกกลายเป็นตัวใหญ่เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยมันวิ่งตามพ่อมาแล้วเฮ้ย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 โอ้ยดีนะเจ้าเปาเก็บไปก่อนครับ ไม่งั้นเราโดนตุ๊กแกตัวใหญ่กัดแน่นอนครับโอเคครับวันนี้เราก็จัดการเหล่าซอมบี้สกิบิดี้และไซเรนเฮดไปได้ครับ ไงอ้าวฝากบอกเพื่อนๆว่า
อย่าลืมซื้อลาบูบูนะครับ
ซื้อลาบูบูกำลังแพงไม่ใช่จะซื้อลาบูบูทำไมเล่าฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ที่บ้านด้วยครับมันรก
<laughs> นี่มันต้นตะไคร้ อ้าวฝากบอกเพื่อนๆว่า
ตัดตะไคร้ในบ้านจะได้ไม่ต้องรก
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบายแล้วก็มายิงกันเองอีกแล้ว